เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 186 มาแล้วจ้า 186 แล้วนะจ๊ะทุกคน หลังแรกกันเลยดีกว่าบ้านคุณยายค่ะอ่ะ ไปดูกันเลย บ้านคุณยายเป็นยังไง เสียงจิ้งหรีดบ้านพี่ปอเยอะมากเลยทุกคน พี่ปอไปบ้านคุณยายหนูหน่อยค่ะ โอเค พี่ปอไปแล้วนะคะ อ่ะ ไปดูบ้านคุณยายกันจ้า บ้านคุณยาย โอ้โห มีกำแพงด้วยในเฮไม่ใช่กำแพงประตู เอ้ยมีประตู อันนี้อะไรนั่น อันนี้น่าจะเป็นข้างหลังบ้านนะ มีเครื่องซักผ้า มีนู่นมีนี่ แล้วมีอะไรอีก เอาเข้าไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าจ้า ราวตากผ้า อันนี้พากย์เสียงแข่งกับจิ้งหรีดนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแคร่นั่ง เออมีรถด้วย คุณยายเราก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย คุณยายเป็นผู้กว้างขวางแถวนี้จ้ะทุกคน มีห้อง ไอ้น่ารัก อันนี้ห้อง อุ้ยชอบห้องนี้มากเลยทุกคน เป็นธรรมชาติ เหมือนห้องแบบว่า บ้านคุณยายจริงๆอ่ะ คือแบบไม่ค่อยมีอะไรแบบว่ามันยังไงอะธรรมชาติ แบบ ตะมุตะเมียอ่ะ แล้วนี่อะไร อันนี้จะห้องเป็นแบบวัยรุ่นนิดนึง มีกีตาร์นะเฮ้ยน่ารักอ่ะทำดีนะ เป็นห้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบ้านแบบไม้ๆมันก็จะต้องของประมาณนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลานสาวปะเรียนหนังสือมีทั้งผู้ชายผู้หญิง เฮ้ยห้องนอนเยอะมากอ่ะ 1 2 3 ห้องแล้วปะโอ้โห ดูเหมือนน้อยเนาะแต่เยอะอ่ะ อันนี้อะไรห้องครัวทุกคน นี่ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ <laughs> ตกใจอะไรพี่บอเปล่า คิดว่าไม่ได้เข้า <laughs> ไปต่อเลย อันนี้เป็นห้องน้ำมีราวตากผ้าไว้ตากผ้าขนหนูด้วยนะ อ่ะ แล้วก็เป็นห้องครัวอุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักน่ารักชอบชอบ เอ้ยเก๋ดี นี่เราได้แล้วนะจ๊ะหนึ่งหลัง ถ้าไปทำละครสั้นนี่เยอะมากเลยนะ โอ้โหโคตรเยอะเลยบ้านแต่ละหลัง น่าทำทุกหลังเลย ต่อไปเป็นบ้านกาน้ำจ้า โอ้ยบ้านกาน้ำไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะ พี่ปอไม่เคยไปบ้านผมเลยครับ ถ้าพี่ปอไปดู ID พี่ปอต้องติดตามช่องผมนะครับ อ้าวติดตามได้ไง คือแบบว่าต้องตอนกดไปอ่ะ มันเข้าช่องไม่ได้ทุกคนต้องไปดูทาง YouTube มันถึงจะกดติดตามได้ อันนี้พี่ปอดูใน อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรสตูดิโอป่ะ มันเลยกดติดตามใครไม่ได้เลย โอเค ต้องเดี๋ยววันหลังค่อยไปดูนะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้กดติดตามขออภัยด้วยอ่ะ จริงๆจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ให้ทุกคนน่ะ พิมพ์ ID ไว้ที่ หน้าบ้านของทุกคนด้วยนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อกับ ID ไว้ด้วยจะได้รู้ไงทุกคนว่าเฮ้ย อันนี้เป็นบ้านของใครบางทีอ่ะ หายมันหายโอเคเดี๋ยวให้ไปดูตัวอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นบ้านแบบว่ากาน้ำทุกคนน่ารักดีนะนี่จะเป็นห้องเด็กตอนแรกคิดว่ามีแค่นี้จ้ะดีนะดีนะที่แบบว่าเฮ้ยลองเดินเข้าไปดูเนี่ยเดินขึ้นไปอ้าวไม่มีอะไรเดินกลับลงมานะพี่ปอเดินกลับลงมาอ้าว เดินกลับ อ้าวล่วงเฉยอ้าวเจอห้องนี้เฉยถ้าไม่ได้ล่วงคือไม่ได้เจอแล้วนะ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะนี่ห้องนี้ก็น่ารักดีเฮ้ยมันเป็น2ชั้นได้อะทุกคนคนสร้างนี่เขาก็เก่งเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่กาน้ำมันจะสร้างได้ไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เห็นป่ะเนี่ย น่ารักดีอ่ะ เห็นป่ะ นี่ มีปงมีเปด้วยไม่ใช่เปเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยชิงช้าชิงช้าโอเคไปหลังต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน คือจะบอกว่าหลังนี้พี่ปอไม่ได้แคปอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะ น้องเขาบอกว่าที่อ่านจากตรงนี้เขาชื่อน้องเหนือนะทุกคนพี่ปอคะหนูสร้างไปหนูสร้างให้ค่ะหนูตั้งใจมากเลยค่ะสร้างนานมากเลยค่ะพี่ปอคะไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูชื่อน้องเหนืออายุ10 ขวบคนที่สร้าง บ้านริม ทะเล เฮ้ยน้องเหนือพี่ปอไม่ได้แคปหน้าจอของน้องเหนือไว้อะ น้องเหนือมาแสดงตัวแล้วพิมพ์ ID ให้พี่ปอหน่อยดี ID นี่ก็หาไม่เจอโอ้โหสุดยอดเลยลืม โอ้ยน้องเหนืออย่าลืมนะคนไหนอ่ะหาไม่เจออ่ะไว้ทำบ้านน่ารักด้วย อย่าลืมนะจ๊ะ เคล็ดลับใหม่คือจะไม่ให้ลืมหนึ่งทุกคนต้องพิมพ์บอกด้วยว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยเป็นบ้านอะไรจะได้จำถูกแล้วก็พิมพ์ ID ไว้ที่หน้าบ้านในคลิปด้วยนะมันจะได้แบบว่าเอ้ยมี ID อะไรเงี้ยบางทีแบบว่าตาลายไงคิดว่าแคปแล้วไม่ได้แคปอะไรเงี้ย พิมพ์ ID บ้านไว้ก็ได้แบบที่น้องพิมพ์ว่าพี่ปอคะอย่างเงี้ยพิมพ์เป็น ID เสร็จแล้วก็ชื่อตัวเองไว้ก็ได้ก็ดีนะคะเข้าใจไหมเข้าใจไหมจุบุจุบุ โอ้ย เสียดายมากเลยอะคือ หาแล้วไม่รู้ว่าคอมเมนต์น้องมันไปอยู่ตรงไหนอะทุกคนโอ้ยมีน้ำปลาร้าด้วยโอ้โหอยากกินส้มตำขึ้นมาทันทีเลยทุกคนพี่ปอก็ตำส้มตำอร่อยไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะทุกคน <laughs> เชิญเรียนเชิญได้ที่บ้านพี่ปอจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะทุกคนเอาไว้อาบอุ้ยดูดิมีสกอตไบรท์ด้วยโอ้โหทำดีมากโอ้โหมีจักรยานดูดิ หาไม่เจอเจ้าของอย่าลืมแสดงตัวด้วยนี่ห้องน้ำโอ้โห สวยสดงดงามทำดีมากๆเลยน้องเหนือคนไหนน้องเหนือ มาด่วนเลยนะจ๊ะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยน้องเหนือ ไปหลังต่อไปกันเลยดีกว่าอุ้ยเสียงจิ้งหรีดมันพูดแข่งกับพี่ปอทุกคน ขออภัยถ้าคลิปนี้มีเสียงจิ้งหรีดรบกวนนะทุกคนมาดูหลังนี้ดีกว่า น้องส่งมา2คนทุกคนไปร้านคาเฟ่หนูหน่อยค่ะพี่ปอเพิ่งสร้างอะ มี2คนส่งมาเนี่ยทุกคนเป็นของใครอะพิจารณากันพี่ปอคะไปร้านคาเฟ่เด็กของหนูหน่อยได้ไหมคะอยู่ตรงสนามเด็กเล่นค่ะ ID นี้นะคะอย่าลืมไปด้วยนะคะพี่ปอคนสวนใช้เวลาสร้างนานมากๆน้องเขาเปลี่ยน ID ป่ะ คนเดียวกันป่ะเดี๋ยว หรือคนละคนหรืออะไรอ่ะหนึ่งหลังแต่2คนส่งมาคืออะไรคะทุกคน <laughs> พิจารณากันด้วยใครเป็นเจ้าของตัวจริงโปรดยกมือขึ้น2คนนี้ใครเป็นเจ้าของตัวจริงอย่าอุบอิบของเพื่อนซิอย่าอุบอิบของเพื่อนเข้าใจไหมคะสร้างด่วนสร้างเองเฮ้ยน่ารักนะนี่มีบอกให้ด้วยอะไรอะไรอะไรเอ้ยน่ารักแคนดี้ขนมหวานของเต็มเลย ถ้วยใส่อาหารโอ้ยขยันขันแข็ง นี่ของกินมีอะไรบ้างต้มยำมีเค้กไก่ทอดไก่ย่างโอ้มีหมดเลยกุ้งล็อบสเตอร์ก็มีนะอาหารทะเลอาหารญี่ปุ่นโอ้โห หลากหลายสไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นานาชาติจุด จ่ายตังค์มั้งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเด็กอ๋อคาเฟ่เด็กก็ต้องมีของเล่นเด็กนู้นนี่นั่นเข้าใจป่ะน้องเขาก็คิดดีนะคาเฟ่เด็ก มีสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์อ๋อสไลเดอร์อยู่ข้างนอกตรงนั้นไงเอ้ยน่ารักน่ารัก อ่ะของใคร ต่อไปเลยดีกว่าจ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันนี้คืออะไรเราไปดูเซ ไปบ้านผมหน่อยขอมาหลายปีแล้ว ID นี้นะจ๊ะครับผมชื่อบูโดอายุ15ปีครับเป็นสาวว่ายน้ำผู้หญิงครับอ๋อขอมาหลายปีแล้วด้วยจริงเหรอเนี่ยขออภัยด้วยอ่ะ ขอตอนนี้ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> คนยังส่งมาไม่เยอะแต่ก็เยอะตอนนี้ยังทำไม่ทันเลยทุกคนมันเยอะมาก ไม่เยอะแต่ก็เยอะอะไม่เยอะแต่ก็เยอะแต่คือทำไม่ทันอะ จะไปประมาณ20หลังยังไปไม่ได้เลยจะพยายามขยันให้สุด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 เลยนะอ่ะขึ้นไปเลยยังไม่ขึ้นมันเป็นบันไดแบบว่าถ่ายรูปเก๋ๆป่ะอะไรเงี้ย อันนี้มีทางโยงทางแยกเอ้ยทางแยกอันนู้นไปเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ไปไม่ไหวหรอก เล่นไม่เก่ง ไม่เล่นนะ กลัวตกทะเลไม่ไป ไม่ไปอย่าให้ดูเฉยๆว่าเขาทำเยอะอะแต่ไปไม่ไหวไม่เอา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 เป็นเกมเป็นเกม พี่ปอเล่นไม่เป็นนะทุกคนตกทุกที่เลย ไปดูดีกว่าเฮ้ยมันจะออกบ้านแบบแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรบ้านสีชมพูหวานแหววน่ารักนะ อ่างน้ำคืออะไรน้องก็พิมพ์ว่าอะไรตะกี้สระน้ำหรืออะไรเฮ้ยน่ารักอ่ะบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านกลางน้ำอ่ะ น่ารักอ่ะโอ้ยเอาไว้เป็นวันพักผ่อนชิลๆเห็นป่ะสวยสดงดงามชมพูหวานแหววปึ้งปึ้งอ่ะโอ้ตกตกตกอันนี้ก็ต้องกระโดดปะเนี่ยกดตกจังเลย <laughs> อ้าย เห็นไหมอ่ะเกือบไปแล้วหาทางเข้าอยู่ทุกคน หาทางเข้าอยู่ไอ้เข้าทางไหนอ่ะนี่ประตูหรือหน้าต่างเอาตรงไหนตรงไหนเข้าตรงไหนอ่ะ โอ้ยเข้าทางไหนเนี่ยโอ้ยพยายามสุดแล้วอีกทีโอ้ยต้องใช้กำลังภายในนิดหน่อยนะ <laughs> นี่ก็จะเป็น ที่นอนชั้นบนอุ้ยสร้างน่ารักนะแต่ให้มันติดกันนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเจอพายุพัดบ้านปิวนะ เจอพายุบ้านปิวนะขอบอกอ่ะหลังต่อไปเลยพี่สร้างสีชมพูหวานนะตะกี้อ่ะหนูชื่อข้าวฟ่างนะคะอายุ10 ปีติดตามมา6 ปีแล้วโอ้โหน้องข้าวฟ่างไปดูซิว่าน้องข้าวฟ่างทำอะไรพี่ปอไปทำละครสั้นได้ขอบคุณทุกคนที่ให้พี่ปอเอามาทำละครสั้นได้นะจ๊ะกับงามๆเลยอ่ะ นี่ให้ติด ID ตรงนี้ให้ติด ID แล้วก็อะไรนะชื่อจะได้แบบว่าเฮ้ย ครั้งหน้าแบบว่าจะได้มีน้องๆถามว่าพี่ปอหลังนี้ ID อะไรคือหาไม่เจอไงบางทีหาไม่เจอแบบว่า ไม่รู้ว่าของใครอะไรอย่างเงี้ยติด ID ไว้ที่หน้าบ้านไปเลยจบกันไป จบกันไป ก็คงจะดีใช่ไหมโอ้โหเพลงอะไรวะพี่ปอ ไม่รู้ร้องไปอย่างนั้นแหละอ่ะ สวยสดงดงามตระการวิจิตตาเฮ้ยพี่ปออะไรคำขวัญเอาใหม่เอาใหม่สวยสดงดงามวิจิตรศิลป์จินดาอ่ะไม่เหมือนอันแรกแล้ว <laughs> ไม่เหมือนอันแรกแล้วทุกคนอ่ะสวยสดงดงามน่ารักจริงจังบ้านน้อยหลังนี้อยู่ตรงไหนนะ ไม่รู้สิวะโอ้โห ว่ามาทำไมวันนี้ไม่เอาพี่ปอเด็กดูเยอะ โอเคสวยสดงดงามมากเลยค่ะชอบ สวย สุดติง เหนื่อยมากเลยไปหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนโอ้โหมีสามเหลี่ยมด้วยพี่ปอมาบ้านผมหน่อยครับผมชื่ออุบอิบครับอายุ10 ปีอุบอิบอับแอบอุบอับต้องมีพี่น้องแน่เลยพี่น้องต้องชื่อ อุ่มอิ่มมะ ไม่ใช่อับแอบ อ่อมแอมอย่างเงี้ยป่ะ เป็นบ้านแบบว่ามีศาลด้วยมีศาลบ้านโอ้โหไหว้เจ้าดีเจ้าดีเวอร์ มีหน้าหลักคนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอันนี้อะไร เป็นบ้านขนาดใหญ่มากอันนี้อะไร อันนี้เป็นที่นั่งเล่นโอ้โหดูเก้าอี้เห็ดทุกคนเก้าอี้เห็ด โอ้ยข้างนั้นตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะห้างสรรพสินค้า โอ้โห อยู่บ้านใกล้ห้างหลังนี้ประมาณ 170 ล้านนะทุกคน บ้านหลังนี้ทำเป็นเล่นไปที่แพงมากอยู่ใกล้ห้างทุกคน 170 ล้านนะหลังเนี้ย โอ้โห รวยเฟอร์ บ้านไม้สักทองด้วยจ้า โอ้โห บ้านไม้สักทอง แพงมากจ้ะ อันนี้เป็นพันล้านไปแล้ว โอ้โห พี่ปอตีราคา ได้เวอร์วังอลังการมาก ใช่ ทุกคนนี่คือรวยหมดจ้ะทุกคน นู่นห้าง เห็นไหม มีห้าง มีบ้านจัดสรรเยอะแยะมากมาย อุ้ยบ้านนี้รวยทุกคน มีแอร์ด้วย ร้อนมากไว้แต่ติดแอร์สัก10 ตัวเด้ ใครทำบ้านที่มีแอร์สัก10 ตัวเด้ คืออะไรพี่ปอ จะได้เย็นไง เย็นฉ่ำเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือ เฮ้ยวันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ ฉันเปิดแอร์10 ตัวบ้านฉันร้อน นี่คือละครสั้นของพี่ปอที่คิดได้ตอนนี้ โอ้โห พี่ปอนี่สมองอัจฉริยะมากเลย ชมตัวเองนิดนึงละครสั้นตอน ฉันเปิดแอร์10 ตัวเพื่อคลายร้อน อนุญาตให้เอาไปทำละครสั้นได้นะ คิดให้ทำไม่ทันทุกคน ไปต่อไป นี่คืออะไร นี่คืออะไร ทุกคนมีภาษาอะไรนะ ภาษาอะไรนะ พี่ปอ มาบ้านหนูหน่อย ตามนี้ฮะ ID มา89171719อะไรกันเนี่ย พี่ปออ่านให้มันดีๆหน่อย โอเค อันนี้คืออะไร เป็นซุ้มออกแนวแบบว่าฮาวายฮาวายอ่ะทุกคนเฮ้ยวันนี้แต่งตัวมาเหมือนมากเลย ออกแนวฮาวายอยู่แบบว่ามีต้นมะพร้าวหน่อยสัก3 ต้นนะหือใช่เลย เจ๊ง อันนี้อะไรถังเบียร์หรือเปล่า ถังแบบน้ำหมอนี่ถังน้ำแข็ง อันนู้นน้ำแบบให้กินน้ำเย็นๆน้ำส้มน้ำอะไรเงี้ย เฮ้ยวันหลังทำเป็นโค้กดิทำโค้กแบบลอยๆแบบนี้เป็นโค้กเป็นชาทำดิ เฮ้ยเอากระป๋องโค้กกระป๋องชาตั้งด้วยดิมันจะได้ดูแบบมีอะไรอะไรอะไรนิดนึงเฮ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยเห็นป่ะมันจะได้ดูมีอะไรอะไรนิดนึง อะไรอะไรของพี่ปอล่ะ ก็นั่นแหละ เอาโค้กเอาชาเอามาตั้งให้มันเยอะๆน่ารัก ลองไปทำมาใหม่ อีกนิดนึง น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าสวยเวอร์วังอลังการพี่ปอสุดสวยไปร้านอาหารหนูหน่อยตั้งใจสร้างสุดๆเลยอ่ะ โอ้โห แบบว่าดีใจมากนะที่น้องตั้งใจ <laughs> พอพี่ไม่ตั้งใจเลย อ่ะติดภาพตะกี้มาไม่เป็นไร เป็นร้านอาหารท่าทางจะหรูหราไฮโซ โอ้โห คือแบบว่าพี่ปอเข้าได้ไหมเนี่ยต้องใส่ชุดราตรีมาหรือเปล่า โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ต้องใส่ชุดราตรีมากินแล้ว โอ้โห เมนูทุกคน คนธรรมดาเขาทำไม่ได้นะ โอ้โห ทำไมขยันขันแข็งขนาดนี้ แค่เมนูก็ตายไปแล้วอ่ะ ตายมากๆเลยอ่ะ โอ้ เมนูนี้สุดยอด เฮ้ย สอนทำภาพแบบนี้หน่อยดี ทำยังไงอ่ะ เจ้าของบอกด้วย ทำภาพแบบนี้ทำไงอ่ะ สอนหน่อย สอนหน่อย พี่ปออย่างโง่ดิ ไม่รู้โง่โง่ โอเค ไปแล้วสวยมาก สอนหน่อย ไปแล้ว